เรื่องราวของสองสาววัย สิบห้า ที่ดันไปรู้ความลับบางอย่างของทางการ แถมยังได้สนิทใกล้ชิดกับประธานาธิบดี ถูกแต่งตั้งให้มีตำแหน่งสำคัญ และด้วยความใส่ซื่อของทั้งคู่ มันกลับทำให้พวกเธอ หลับหูหลับตาเชื่อทุกอย่าง โดยที่ไม่รู้เลยว่าทำเนียบขาวที่พวกเธอชื่นชม มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือไม่ ในภาพยนตร์เรื่อง Dick สาวใสวัยปราบกบฏ แล้ววันนี้เรานั้นก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา สามสิบเก้า บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติ ที่แอป ยี่สิบสี่ Shop เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับสองนักข่าวที่ออกมาแฉท่านประธานาธิบดี โดยทั้งคู่นั้นก็มีแหล่งข่าวสำคัญที่เรียกตัวเองว่า Deep Throat หรือว่าสาวคอลึกนั่นเอง จนพิธีกรนั้นก็ไม่ได้สนใจข่าวประธานาธิบดี อยากรู้ว่าใครคือสาวคอลึก และนักข่าวนั้นก็เกือบหลุดปาก เลยต้องรีบปิดรายการไปก่อน จากนั้นภาพนั้นก็จะย้อนกลับมาเมื่อหลายเดือนก่อน และเรานั้นจะได้เจอกับสองสาววัย สิบห้า นั่นคืออารินกับเบสซี่ โดยอารินนั้นก็คลั่งไคล้ศิลปินคนโปรด ก็เลยให้เพื่อนช่วยเขียนจดหมาย ส่งไปบอกความในใจให้ศิลปิน แต่เบสซี่นั้นก็พิมพ์ไม่เก่ง กว่าจะคำหาอักษรเจอ ช้าจนไม่ได้ดั่งใจเพื่อน ในตอนนั้นก็เหมือนจะมีชายชุดดำกลุ่มหนึ่งที่ส่องกล้องมายังวอเตอร์เกต อพาร์ตเมนต์สุดหรู ใจกลางวอชิงตันดีซี ซึ่งย่านนี้มันก็เป็นย่านผู้ลากมากดี ที่ที่อารินกับเบสซี่นั้นอาศัยอยู่นั่นเอง หลังพิมพ์จดหมายเสร็จ อารีนนั้นก็แอบย่องเบาไปส่ง พยายามย่องเบากลัวแม่จะตื่น แถมเธอยังใช้ทางประตูหนีไฟ เอาเทปไปพันตรงกรเอาไว้ ขากลับจะได้กลับเข้ามาได้ง่ายๆ ตัดมาที่ชายชุดดำกลุ่มเดิม พวกเขานั้นก็แอบเข้ามาในวอเตอร์เกต และพยายามรื้อค้นหาเอกสารบางอย่าง พร้อมกับหาของมีมูลค่าในนี้ ส่วนสองสาวที่ส่งจดหมายเสร็จ ก็รีบกลับขึ้นมาชั้นบน รปภที่เห็นอะไรแวบๆ เขานั้นก็วิ่งตามไปดู ก่อนจะได้เห็นว่าตรงกลอนประตูมันมีเทปพันเอาไว้ เขาเลยรีบวอแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจความผิดปกติข้างบน ทำให้ไอ้ชายชุดดำนั้นก็แตกตื่น หาที่หลบกันกระจาย และหนึ่งในนั้นที่เป็นลุงหนวด ก็ได้เจอเข้ากับสองสาวเต็มๆ พวกเธอที่ตกใจนั้นก็กรี๊ดลั่น ก่อนจะวิ่งเข้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเองไป หลังสงบสติอารมณ์ได้ ทั้งสองนั้นก็เพิ่งเห็นว่าตำรวจนั้นมาที่นี่กันเพียบ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลายวันต่อมาที่โรงเรียนของอารินกับเบสซี่ก็พามาทัวร์ที่ทำเนียบขาว และคุณครูสุดเนียบก็ให้เวลาในการทัวร์กับพวกเธอ และถ้าไม่รักษาเวลาก็อดไปกินแมคโดนัลล์ เด็กๆที่อยากไปกินก็พากันเฮกันยกใหญ่ และพอเข้ามาในทำเนียบขาว สองสาวนั้นก็ happy แต่พอมองไปที่ชายคนนึงก็เห็นว่ากระดาษมันติดอยู่ที่เท้า เบสซี่ที่หวังดีก็เลยวิ่งตามไปบอก แต่พอเขาหันมาเท่านั้นแหละ เขาคือลุงหนวดที่เจอในเมื่อวันก่อน พออารีนถามว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงลุงหนวดแกนั้นก็พูดไปเรื่อย บอกว่าแกน่ะไม่มีตัวตน ล่องหนไปได้ทุกที่ ซึ่งสองสาวนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร เลยเก็บกระดาษแผ่นนี้เอาไว้ คิดว่ามันเป็นที่ระลึกจากที่นี่ จากนั้นลุงหนวดนั้นก็ไปรายงานผู้ช่วยประธานาธิบดี ว่าแม่หนูสองคนนี้เจอเขาที่วอเตอร์เกตในคืนนั้น และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการจะปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ และผู้ช่วยแล้วก็เนียนเข้าไปทักสองสาวทำทีอาสาขอพาไปชมทำเนียบ ซึ่งพอพวกเธอเชื่อ เขานั้นก็ดึงเข้าไปที่ห้องส่วนตัว พยายามจะคุย และอ้างเรื่องการรักชาติโน่นนี้ แต่ยังไม่ทันได้เข้าประเด็น เขานั้นก็มีสายเข้าซะก่อน และในตอนนั้นสองสาวที่นั่งรอ ก็หันไปเห็นน้องหมา และได้ยินเสียงประธานาธิบดีมาจากไกลๆ แต่พวกเธอนั้นก็ไม่ได้สนใจ อยากเล่นกับน้องหมาอย่างเดียว อาลีเลยทำเสียงเรียกมัน พอน้องหมานั้นวิ่งออกมาตามเสียงเรียก ประธานาธิบดีนั้นก็ออกมาดู ผู้ช่วยเลยเรียกท่านมาคุย เล่าเรื่องที่ลุงหนวดนั้นบอกมาอีกที ว่าสองสาวนั้นอยู่ในเหตุการณ์คืนวันนั้น ประธานาธิบดีก็ขอจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ตรงไปทักทายพวกเธออย่างไพเราะ ให้สาวๆนั้นเรียกเขาว่าดิก ที่แปลว่าจุดจูพอท่านเห็นว่าพวกเธอนั้นเป็นปลื้ม ดูเข้ากับน้องหมาได้เป็นอย่างดี ท่านเลยมอบหมายหน้าที่ให้พวกเธอเป็นผู้ช่วยเลี้ยงหมาที่นี่ ขนาดสองสาวได้ยินแค่นั้น ก็ตกปากรับคำแบบไม่ต้องคิด ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่นั้นก็เข้ามาปรึกษาเรื่องสงคราม ไอรีนที่รักสงบก็เลยตะโกนแทรกขึ้นไป การทำสงครามมันไม่ดีต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ประธานาธิบดีที่ได้ยินก็ทำเป็นเอออห่อหมกไปก่อน จนเจ้าหน้าที่นั้นก็โวยวายไงท่านกับคำพูดเช่นนี้ ประธานาธิบดีได้เห็นท่าไม่ดี เลยเรียกทุกคนนั้นไปประชุมที่อื่นแทน หลังจากวุ่นวายภายตะกร้าข้างใน สองสาวนั้นก็กลับมาไม่ตรงเวลา ทำให้เพื่อนๆนั้นก็อดไปกินแมคโดนัลล์ ทั้งคู่นั้นก็พยายามบอกเหตุผล ว่าเธอไปพบปะท่านประธานาธิบดีมา แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ แถมโกรธจนอยากหักคอพวกเธอ เย็นวันนั้นเบสซี่ที่กลับบ้านมา เธอนั้นก็เห็นพ่อแม่กำลังเศร้า เพราะพี่ชายของเธอมีรายชื่อเกณฑ์ไปรับใช้ชาติ เธอที่ได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้หนักมาก อาลีนที่เป็นห่วงเพื่อนก็เลยวิ่งตามไปปลอบใจ แต่ที่ไหนได้เบสซี่นั้นกลับร้องไห้ดีใจ เพราะถ้าพี่ไม่อยู่ห้องมันก็จะตกเป็นของเธอ ตัดมาในวันหยุดสองสาวนั้นก็มีไอเดีย อยากจะทำคุกกี้ เอาไปให้ท่านประธานาธิบดีชิม ทั้งคู่ที่ทำครั้งแรกก็ทำแบบงูงูปลาปลาจนพี่ชายของเบสซี่ที่มาเห็น เขานั้นก็แนะนำว่าให้ใส่วอลนัทเข้าไปเยอะๆ เท่านั้นแหละสองสาวนั้นก็ใส่วอลนัทไปเต็มที่ จากนั้นพวกเธอก็เอาคุกกี้มาที่ทำเนียบ แนะนำตัวกับเจ้าหน้าที่ บอกว่าท่านประธานาธิบดี แต่งตั้งพวกเธอให้เป็นคนเลี้ยงสุนัขของท่าน แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ไม่เชื่อ และไม่ยอมให้พวกเธอนั้นเข้าไปข้างใน จนอาลีนั้นก็คิดบางอย่างออก อยากจะหาทางคุยกับประธานาธิบดี ให้หยุดเรื่องการทำสงคราม เพราะพี่ชายของเบสซี่จะได้ไม่ต้องไปรับใช้ชาติ ซึ่งพอปิ๊งไอเดีย ทั้งคู่นั้นก็กลับมาที่ทำเนียบอีกครั้ง ทำทีติดต่อเข้ามาทัวร์และให้เบสซี่ใช้หน้าสวยๆของเธอ เข้าไปจีบเจ้าหน้าที่ จะได้หาจังหวะไปพบปะประธานาธิบดีได้ และเบสซี่นั้นก็โชว์เสน่ห์เต็มที่ ส่วนอาลีนก็พยายามส่งเสียงเรียกน้องหมา จนเจ้าหน้าที่นั้นก็คิดว่าเธอก่อความวุ่นวาย เลยจะลากตัวเธอออกไป แต่โชคดีที่มีเจ้าหน้าที่คนจำพวกเธอได้เลยพาทั้งคู่ไปพบท่านประธานาธิบดีซึ่งพอเจอท่านจุ๊จูพวกเธอนั้นก็เอาคุกกี้มาให้ท่านชิมและท่านประธานาธิบดีเขานั้นก็เริ่มบันทึกการสนทนาสองสาวนั้นก็จัดการเสนอไม่อยากให้ท่านนั้นทำสงครามอยากให้ประเทศนี้รักสงบประธานาธิบดีที่ฟังเขานั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเอาแต่เพลิดเพลินกับคุกกี้ไม่รู้ทำไมมันถึงกินเพลินได้ขนาดนี้และตั้งแต่นั้นมาสองสาวนั้นก็เข้าออกทำเนียบได้สบายๆกับตำแหน่งหน้าที่คนพาหมาไปอึกระทั่งวันหนึ่งสองสาวนั้นก็เดินหลงทางดันเปิดเข้าไปในห้องทำลายเอกสารจนได้เห็นว่าพวกเขานั้นกำลังทำลายเอกสารพร้อมกับเงินสดมากมายที่ปรึกษาที่ผ่านมาเห็นก็เลยรีบลากทั้งคู่นั้นออกมาก่อนเขาจะรีบไปรายงานท่านประธานาธิบดีเท่านั้นแหละท่านนั้นก็คิดบางอย่างออกเรียกพวกเธอนั้นไปคุยลับๆบอกว่าที่ต้องทำลายเอกสารกับเงินพวกนั้นมันเป็นการรักษาสันติภาพทั้งสองนั้นก็เชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขและประธานาธิบดีที่หัวหมอก็เพิ่มตำแหน่งให้พวกเธอนั่นคือตำแหน่งผู้พิทักษ์ความลับระดับเยาวชนมโนว่าตำแหน่งนี้ใครได้ไปต้องเก็บความลับของทำเนียบเอาไว้พวกเธอที่อยากได้ตำแหน่งนี้ก็รีบสัญญาด้วยชีวิตแต่ที่ไหนได้พวกเธอนั้นก็เอาไปเมาให้คนที่โรงเรียนฟังเล่าว่าพวกเธอได้เป็นคนเลี้ยงหมาของท่านประธานาธิบดีแถมได้ตำแหน่งผู้พิทักษ์ความลับระดับเยาวชนแต่ทุกคนที่ฟังนั้นก็ไม่มีใครเชื่อซึ่งทั้งสองนั้นก็ don't care และยังคงไปที่ทำเนียบเหมือนเดิมแถมเจ้าหน้าที่ข้างในก็ติดใจคุกกี้ของพวกเธอใครกินเข้าไปนั่นก็หยุดไม่ได้ไม่รู้มันมีดีอะไรส่วนท่านประธานาธิบดีที่เห็นเบสซี่ชอบชูสองนิ้วเขานั่นก็อยากรู้ว่านี่มันท่าอะไรเธอเลยสอนมันเรียกว่าท่าความสงบเท่านั้นแหละท่านนั้นก็เอาท่านี้ไปใช้ออกสื่อทุกที่และตั้งแต่ได้ใกล้ชิดกับท่านจุ๊จูอาลีนั่นก็กลายเป็นด้อมของท่านเลิกคลั่งไคล้นักร้องผันตัวมาเป็นติ่งท่านประธานาธิบดีแทนแถมเธอยังอยากดูดีด้วยการเลิกใส่แว่นจนคืนหนึ่งเธอนั้นก็ฝันว่าตัวเองนั้นได้เดทกับท่านจุ๊จูทำให้เธอนั้นก็พบความรู้สึกข้างในว่าเธอนั้นตกหลุมรักท่านเข้าแล้วส่วนเบสซี่ที่เห็นว่าเพื่อนนั้นทำตัวแปลกๆเธอนั้นก็ถามตรงๆแต่อาลีนั้นก็เตรียมจะวีนก่อนจะลืมคิดไปว่าเธอน่ะมีเพื่อนแค่คนเดียวเลยตัดสินใจตะโกนบอกความในใจว่าเธอนั้นชอบท่านจุ๊จูทำให้คนตรงนั้นที่ได้ยินก็คิดเป็นเรื่องอย่างว่าพากันหัวเราะลั่นพวกเธอที่อายนั้นก็รีบบอกว่าจุ๊จูมันคือชื่อของคนโว้ย หลายวันต่อมาก็มีข่าวโจรกรรมที่วอเตอร์เกตเพราะตำรวจนั้นจับคนร้ายได้แล้วแถมหนึ่งในนั้นคือลุงหนวดและเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของทำเนียบโดยพวกเขานั้นก็ลักลอบเข้ามาเอาเอกสารบางอย่างพร้อมกับอัญมณีมีค่าอาลีนที่เห็นข่าวนั้นก็ใจไม่ดีเลยต่อสายตรงไปหาท่านประธานาธิบดีถามว่าท่านน่ะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าท่านที่ตกใจนั้นก็รีบบ่ายเบี่ยงไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอาลีนเลยบอกว่าเธอนั้นก็อาศัยอยู่ที่วอเตอร์เกตท่านนั้นก็แสดงท่าทีเป็นห่วงจนเธอนั้นก็ดีใจยิ่งหลงรักท่านเข้าไปกันใหญ่ และต่อจากวันนั้นไม่นานสองสาวนั้นก็มาที่ทำเนียบเหมือนเดิมแต่วันนี้เลขาที่ไม่อยู่นั้นก็ฝากดูแลห้องซึ่งพอทั้งคู่นั้นเห็นเครื่องบันทึกเสียงเบสซี่นั้นก็ปิ๊งไอเดียบอกว่านี่มันถึงเวลาแล้วที่อาลีนต้องสารภาพรักอาลีนที่เขินอายนั้นก็ไม่กล้าแต่พอคว้าไมค์ไปเท่านั้นแหละเธอนั้นก็ไม่วางสักทีขนาดเบตตี้พาหมาไปเดินเล่นกลับมาเธอนั้นก็ยังสารภาพรักไม่เสร็จแถมยังร้องเพลงใส่ไปตั้งหลายเพลงซึ่งพอบันทึกเสียงเสร็จเธอนั้นก็จะลองเช็คฟังเสียงของตัวเองสักหน่อยแต่เธอนั้นก็กดไม่เป็นจนไปได้ยินเสียงประธานาธิบดีที่บันทึกเอาไว้เท่านั้นแหละพวกเธอนั้นก็ได้รู้ว่าท่านจุดจูของพวกเธอไม่ใช่คนอ่อนโยนอย่างที่คิดดุด่าต่อว่าหมาแบบไม่ใยดีพอกอฟังดูดีๆก็ไปได้ยินอีกเรื่องนั่นคือเรื่องปิดบังการโจรกรรมที่วอเตอร์เกตมันเลยทำให้ทั้งคู่นั้นก็แทบช็อกไม่คิดเลยว่าดอมของพวกเธอจะเป็นคนเช่นนี้ไปได้ระหว่างที่กำลังยืนเหวออยู่นั้นท่านประธานาธิบดีนั้นก็กลับมาพอดีแต่พวกเธอที่ผิดหวังก็เลยจะขอตัวกลับทันทีอาลีนที่เสียใจมากเธอนั้นก็วิ่งร้องไห้ออกไป หลายวันต่อมาพวกเธอที่สงบสติอารมณ์ได้ก็จะกลับมาถามท่านตรงๆแต่ระหว่างนั้นผู้ช่วยนั้นก็เข้ามาเอาเทปพอดีแถมในเทปนั้นมันก็มีเสียงสารภาพรักของอาลีนอยู่ข้างในและพวกเธอนั้นก็เข้าเรื่องบอกท่านประธานาธิบดีว่าพวกเธอนั้นรู้ความจริงหมดแล้วได้ยินอย่างนั้นประธานาธิบดีนั้นก็เลิกแอ๊บแสดงท่าทีขึงขังอย่างไม่ปราณีก่อนจะเล่นแง่ว่าถ้าพวกเธอนั้นเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อและโชว์ให้ดูว่าเขานั้นมีข้อมูลครอบครัวของเธอทั้งหมดและถ้าไม่อยากให้ครอบครัวเดือดร้อนก็ให้เก็บปากไว้กินข้าวสองสาวที่โดนขู่มาอย่างนี้ก็กลัวก่อนจะวิ่งร้องไห้ออกไปอาลีนที่เจ็บใจเธอนั้นก็ยืนแหกปากลั่นว่าต่อจากนี้ไปชีวิตของเธอไม่ต้องการจุดจูอีกแล้วทำให้คนแถวนั้นที่ได้ยินนั้นก็ใจไม่ดีคิดเป็นเรื่องอย่างว่าอีกแล้ว และตั้งแต่นั้นมาอาลีนก็เลิกคลั่งไคล้ท่านประธานาธิบดีเอารูปของเขานั้นมาเผาทิ้งในวันเดียวกันสองสาวนั้นก็ได้ยินว่าพี่ชายของเบสซี่โดนพ่อจับได้ว่าเขานั้นแอบดูหนังโป๊อาลีนที่ไม่เข้าใจก็เลยลองถามกับเพื่อนว่าอะไรคือคอลึกเบสซี่ที่รู้ดีเธอนั้นก็อธิบายซะละเอียดอาลีนที่เพิ่งรู้นั้นก็ถึงกับเขินระหว่างเฮฮาปาร์ตี้อยู่นั้นพวกเธอนั้นก็ปิ๊งไอเดียตัดสินใจโทรไปที่วอชิงตันโพสต์และต่อสายตรงหานักข่าวที่ชื่อว่าบ๊อบจัดการแฉท่านประธานาธิบดีซึ่งบ๊อบนั้นก็สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษจดรายละเอียดไว้ทั้งหมดจนเพื่อนของเขานั้นก็หูผึงอยากจะมาแจมข่าวนี้ด้วยกันและเขานั้นก็ถามหาหลักฐานจากพวกเธอซึ่งพวกเธอนั้นก็มีกระดาษที่มันติดอยู่ที่เท้าลุงหนวดในวันนั้นและพออ่านหัวข้อกระดาษให้บ๊อบฟังเขานั้นก็รู้ทันทีว่านี่มันงบประมาณการเลือกตั้งในครั้งถัดไปที่พวกเขานั้นเตรียมจะโกงกินงบบ๊อบที่อยากได้เอกสารนี้เขานั้นก็นัดเจอพวกเธอก่อนจะถามชื่อแต่สองสาวที่ไม่อยากเปิดเผยชื่อจริงก็เลยใช้ชื่อนิรนามว่าสาวข้อลึกและหลังจากวางสายไปพวกเธอนั้นก็เอาแต่เฮฮาจนไม่ได้หันไปดูว่าหมาของเบสซี่กินกระดาษแผ่นนั้นไปเรียบร้อยตัดมาในวันที่นัดเจอกับบ๊อบเขานั้นก็ตกใจเพราะสองสาวคอลึกที่คุยเป็นแค่เด็กอายุสิบห้าแถมหลักฐานที่ว่าก็โดนหมาแดกไปเรียบร้อยและพอไม่มีหลักฐานพวกเขานั้นก็ไม่มีอะไรจะแฉ และต่อจากวันนั้นไม่นานสองสาวนั้นก็เริ่มสังเกตว่าเหมือนมีคนสะกดรอยตามพวกเธออาลีนั้นก็รู้เลยว่านี่ต้องเป็นฝีมือของประธานาธิบดีแน่ๆซึ่งเธอที่ไม่ยอมก็จะขอเดินหน้าสู้เต็มที่แรงมาก็แรงกลับ จากนั้นสองสาวนั้นก็โทรไปให้ข้อมูลกับบ๊อบอีกครั้งแต่ระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้นแม่ของอาลีนั้นก็เข้ามาขัดจนคุยไม่รู้เรื่องและให้ข้อมูลผิดๆไปและพอตีพิมพ์ออกไปก็โดนทำเนียบโต้กลับหน้าแหกกระจายส่วนทำเนียบตอนนี้นั้นก็อยู่ไม่สุขก็จัดการเดินหน้าขู่อาลีนกับเบสซี่หนักกว่าเดิมขับรถไล่ล่าพวกเธอจนเกือบได้รับบาดเจ็บพวกเธอที่เหลืออดก็เลยประกาศศักดาว่าถ้าพวกเขาเห็นเธอเป็นเด็กโง่เดี๋ยวจะเล่นกลับแบบโง่ๆให้ดู จากนั้นสองสาวที่รู้ว่าเทปอยู่กับผู้ช่วยพวกเธอนั้นก็ย่องเบามาที่บ้านของเขาและได้เจอเข้ากับลูกชายอันหล่อเหลาของผู้ช่วยเบสซี่นั้นก็มีแผนการเข้าไปจีบไอ้หมอนี้ทำทีว่าเคยเจอเขาที่งานเลี้ยงรุ่นไอ้หนุ่มนั้นก็เอออห่อหมกพอเห็นความงามของเธอก็เลยชวนเธอขึ้นห้องส่วนอารินก็ใช้จังหวะนี้และเข้าไปหาเทปในบ้านโดยให้เบสซี่นั้นดึงเวลาด้วยการกังหนุงกระหนิงกับไอ้หนุ่มซึ่งพอจะเข้าด้ายเข้าเข็มไอ้หนุ่มนั้นก็เพิ่งเฉลยว่าเขาน่ะไม่ใช่ลูกชายของผู้ช่วยเป็นแค่ลูกจ้างล้างรถของที่นี่เท่านั้นแหละเบสซี่นั้นก็เหวอแต่ก็ต้องยื้อเวลาให้เพื่อนนั้นหาเทปให้เจอและในเวลาเดียวกันผู้ช่วยนั้นก็กลับมาพอดีอาลีเลยต้องรีบหาที่แอบก่อนจะเจอเทปตัวการเข้าพอดีส่วนเบสซี่กับไอ้หนุ่มล้างรถก็ลงมาเจอผู้ช่วยเต็มๆและเขานั้นก็จำเธอได้เบสซี่ได้ส่งสัญญาณแหกปากเรียกเพื่อนและรีบเผ่นแลบไปจากที่นี่ผู้ช่วยที่ตามไม่ทันเขานั้นก็ตะโกนด่าไล่หลังสองสาวไปจนพวกเธอนั้นก็หันกลับมาทำท่าเยาะเย้ยไปหนึ่งแมตช์และหลังจากได้หลักฐานชิ้นเด็ดพวกเธอนั้นก็เอามาส่งให้กับบ๊อบยืนยันจะใช้ชื่อสาวข้อลึกเป็นนามแฝงในการมอบหลักฐานชิ้นนี้แถมรอบนี้พวกเธอนั้นก็จัดเต็มก๊อปปี้หลักฐานไว้ทั้งหมดกะเอาให้ดิ้นไม่หลุดหยุดไม่อยู่ซึ่งตั้งแต่หลักฐานชิ้นเด็ดถูกตีพิมพ์ออกไปมันก็ทำให้ทำเนียบขาวนั้นสั่นคลอกับข่าวฉาวโกงกินบ้านเมืองของประธานาธิบดีแถมยังช่วยปกปิดคดีโจรกรรมที่วอเตอร์เกตส่วนบ๊อบกับเพื่อนพวกเขานั้นก็กลายเป็นคนดังจนสื่อนั้นก็อยากจะสัมภาษณ์มากที่สุดมาที่อารีนกับเบสซี่สองสาวนั้นก็เพิ่งรู้ว่าวอลนัทที่เธอเอาไปใส่ในคุกกี้มันเป็นที่ซ่อนกัญชาของพี่ชายไม่น่าคนที่ทำเนียบถึงกินกันเพลินขนาดนี้และต่อจากนั้นไม่นานประธานาธิบดีก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งโดยในวันสุดท้ายที่ปฏิบัติหน้าที่เขานั้นก็ตีหน้าเศร้าโบกมือลาทุกคนอย่างน่าเห็นใจแม้ในใจอยากจะระเบิดอารมณ์ก็ตามส่วนสองสาวในตอนนี้พวกเธอนั้นก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาธงชาติมาตัดเป็นชุดพวกเธอนั้นก็จัดเต็มหัวจรดเท้ารอให้ฮอท่านประธานาธิบดีบินผ่านและทำการชูป้ายเบลเลอร์ที่เขียนข้อความเอาไว้ว่านายจุดจูห่วยแตกและเจ้าตัวที่มองลงมาเห็นเขานั้นก็โวยวายชูนิ้วกลางแต่ไกลไม่เหมือนสองสาวสะใจจนเก็บอาการไม่อยู่เพราะเด็กสิบห้าอย่างพวกเธอก็ได้โค่นไอ้พวกกินบ้านกินเมืองให้หมดไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป